ประโยคภาษาเยอรมันใช้ได้ในชีวิตจริง ฉันเล่นเปียโน Ich spiele Klavier. ฉันว่ายน้ำในทะเลสาบ Ich bade im See. เขาท่องอินเทอร์เน็ต Er surft im Internet. พวกเราไปปิกนิก Wir machen Picknick. ฉันวาดภาพ Ich male ein Bild. เธอเล่นหมากรุก Sie spielt Schach. เธอกินอะไร Was isst du? ฉันกินข้าว Ich esse Reis. เธอจะไปด้วยไหม Kommst du mit? ไปสิ Ja, ich gehe mit. คุณช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม Kannst du das bitte wiederholen? ได้สิ Ja, gern. เราทานอะไรกันดี Was sollen wir essen? ก๋วยเตี๋ยวดีไหม Wie wäre es mit Nudeln? อันไหน Welches? อันนี้เลยค่ะ Dieses hier. เธอพูดอะไร Was hast du gesagt? ฉันไม่ได้พูดอะไร Ich habe nichts gesagt. แล้วพบกันใหม่ Bis bald. Tschüss.